คิดถึงคุณจังของเรานะคะ ในวันนี้แน่นอนค่ะ ยังคงอยู่กับบุษบาค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เปิ้ลสวัสดีค่ะไม่มีค่ะ <laughs> ไม่มีค่ะไม่มี
<laughs> ไม่มีใครเรียกเลยใช่ไหมบุษบา แล้วในบัตรประชาชนบุษบามะ เราก็เป็นนิโคเนี่ยเหรอคะอ๋อ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเวลาเพื่อนๆตอนอยู่โรงเรียนเพื่อนๆเรียกว่าอะไรคะ
กี้
กี้อืม
นิกกี้
อย่างวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องวัยรุ่นจริงๆเนี่ยช่วงที่ยังอยู่เมืองไทยตอนสิบสาม สิบสี่ สิบห้าก็เริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วเนาะตอนนั้นเริ่มมาหรือยังเด็กอยู่
ยังเด็กอยู่นะสมัยนู้นเราเราเราโตกันช้าค่ะแบบ
ยังเด็กอยู่นะ อืม
คิดว่าวัยรุ่นก็คือตอนอยู่เกรดสิบสองค่ะน่าจะเป็นตอนสิบเจ็ด
อืมเกรดสุดท้าย
สิบเจ็ดขวบอะค่ะ
อืม อายุสิบเจ็ดใช่ไหมคะพอเสร็จปุ๊บก็ไปต่างประเทศเลยไปเมืองนอกเลย
ใช่ เรียนเอ แบค ปีหนึ่ง
อ๋อในแบบปีหนึ่งด้วยเออ
ค่ะแล้วแล้วติดติด
ติดอะไร
ติด <laughs> เลขติดเลขสามเทอมติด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 หมายถึงว่าติด
ติดเลข
remat อะค่ะ
อ๋อเลขเรียนเลข
อ่ะฮะ ตกสอบตก
อ๋อ เรียนเหรอเออเออ
แล้วมีความรู้สึกว่าบอกมามีเพราะกี้ลูกคนเดียวมามี daddy ไม่อยากให้อยู่ไกลไงคะเขาเป็นห่วงอะไรเงี้ยกี้ก็โอเคเรียน
อืม
A เรียน เอ แบค ก็ได้แล้วอิงเนี่ยหรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยกี้ก็เรียนไปจนสุดแล้วเพราะว่าเก่งไงมาจากอินเตอร์ค่ะแต่เลขนี่ตกตลอด
เออ เออ
มันยากมากอะเลขเลขที่
เออ
เอ แบค อะค่ะ
เอาแล้วเลือกเรียนวิชาอะไรคะ
เอ่อก็ language
อ๋อแต่ก็ยังต้องเรียนเลข English กับ
English แต่มันต้องมีมันรี
Maths มันเป็นบังคับใช่ไหม
ใช่ก็ติด remat ตลอดแล้วแบบอย่างนี้เราจะจบไหมเนี่ยก็เลยก็เลยต้องย้ายออกไปค่ะ
อืม อ๋อก็เลยไปสอบที่นู่นเลย
ค่ะ
แล้วไปพอไปต่างประเทศแล้วเป็นไงต้องปรับตัวไหมคะ
ต้องปรับค่ะปรับเพราะว่าเราอยู่อินเตอร์ก็จริงแต่ว่าอินเตอร์ร่วมฤดีเนี่ยจะออกไทย
อืมจะมีความเป็นไทยยังมีความเป็นไทย
มีความเป็นไทยเยอะมากค่ะที่นู่นก็จะเป็นแบบทุกคนจะแบบ ตรงๆมากอ่ะเออคิดอะไรก็ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนเพื่อนที่นู่นก็จะแบบเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเพื่อนคนไทยก็เยอะค่ะ
อืม อืม อืมก็อย่างเมื่อวานทิ้งท้ายว่าเพื่อนคนไทยเยอะก็เลยไปคาราโอเกะกัน
ก็เลย คิดถึงเมืองไทยก็เลยต้องไปร้าน
เออแล้วคาราโอเกะเพลงไทยเหรอ
เพลงไทยก็
เพลงไทย
ไปมนเทียนร้านชื่อมนเทียนค่ะ
ว่าชื่อบนเทียน
จำได้เลยไทยมากเลย
ที่ไหนฮะที่ที่ไหนอะ
บอสตันค่ะ
บอสตันเออ
แล้วก็ข้างล่างชั้นหนึ่งเป็นคาราโอเกะเป็นมนเทียนแล้วข้างบนก็ชื่อ
อืม
Excalibur ก็คือเป็นเทค
อืม
หรือว่าเป็นแบบเป็นแบบที่เที่ยวแบบเต้นเต้นสนุกสนุกอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะทานข้าวคาราโอเกะกันก่อนแล้วก็ไปเต้นข้างบนแล้วก็เนี่ยทุกวันเสาร์ค่ะ
อืมอืมอืม อืม อ๋อนี่คือนี่คือชีวิตวัยรุ่นของกี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวร้องไปคาราโอเกะร้องเพลงอะไรบ้าง
ค่ะ ร้องก็ตอนนั้นก็แบบ
ตอนนั้นร้องเป็นยัง
เป็นเพราะว่าเราชอบร้องเพลงที่บ้านคนเดียวค่ะแล้วก็มีเครื่องคาราโอเกะร้องคนเดียวเราอัดเทปไว้แล้วก็ฟังแล้วก็แบบเพราะฉะนั้นมันเป็นการฝึกไปในตัวแล้วมันเป็นเองโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเราร้องเพลง
เหรอ อ๋อ อืม
ใช้ได้อยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วพอกี้ร้องที่มนเทียนก็จะเป็นที่แบบ
อืมอืมอืม
ที่ชอบของแบบเพื่อนๆ เฮ้ยกี้ร้องดิร้องดิร้องดิอะไรเงี้ยเราก็
เออคิดว่าเออร้องดีร้องดีร้องดีเออ
เราก็จะเขินแต่พอสักพักก็ไม่เขินละเพราะว่า
เออเอาดีบ้าจี้ร้องก็ร้อง
เออแบบกลุ่มเดิมอะแล้วก็แบบเราก็จะร้องเพลงตลอดเลยที่ชอบที่สุดคือพี่แอมกดดัน
เออ อ๋อเออเออก็ร้องไปความกดดัน
นี่แหละคือความกดดันเนี่ยโอ้โหแบบ
ไม่เหมาะกับตัวเองเลยนะ
มาเต็มเลยฮะ
หวานมากเลยอ่ะ
มันได้นะได้นะคะได้ได้แล้วก็กดแล้วก็มารีวันขอเพียงที่พักใจ
ได้เออเออเออ พักใจโอ้โห
สองอันนี้คือจะเป็น
นี่ร้องเพลงยากๆนั้นเลยนะเนี่ย
เป็นเพลงโชว์ค่ะ
เออ
มั่นใจเพลงพวกนี้
แต่ไม่เคยเต้นไม่ร้องร้องแบบเต้นร้องไหม
คริสติน่าด้วยค่ะคริสติน่าก็ก็ตอนนั้นออกแล้วแล้วตอนนั้นอะแผ่นคาราโอเกะมันยังเป็นแบบเลเซอร์ดี
อ๋ อ อ๋อ อ่าโอเคโอเค
แผ่นเท่านี้
ใหญ่ๆเออ
<laughs> ดี วี ดี ยังไม่มีนะ
เออเออเออ
เอ่อเอ่อ วี ซี ดี ก็ไม่มีแต่เป็นแบบเป็นเลเซอร์แบบแล้วเครื่องแพงมากแล้วแผ่นแพงมากแล้วแบบ
อืมอืม มันต้องแบบว่าใส่เข้าไป
ใส่แล้วแบบปาดเข้าไปแบบใหญ่มากอะค่ะก็จะเป็นตอนนั้นอุ้ยฟังดูแล้วโบราณโบราณ
อ๋อ แล้วคนไทยทั้งนั้นเลยเหรอคะ
คนไทยหมดเลย
มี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 ต่างชาติไหม
ไม่ค่อยมีอะค่ะมีแต่พวกเรากันเองค่ะ
ไม่มี เออ อย่างคนไทยแล้วก็ร้องประจำอย่างนั้นอะ
ร้องประจำ
แต่ยังโดยที่ไม่ได้คิดเนาะไม่ได้คิดว่าว่าว่าจะมายึดเป็นอาชีพ
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่เอากลัว
ไม่เคยคิดเลย
ใช่แล้วแล้วเทปที่กี้อัดไว้เนี่ยน้องกี้ชื่อน้ำหวานนะคะเขาเป็นเพื่อนสนิทกับกลุ่มเดียวกับพี่อาร์ตพี่ดนซึ่ง
อาร์ตพี่อ๋อพี่อาร์ตโดนแกรมมี่เออเอออืม
เป็นผู้กำกับ ผู้กำกับพวกมิวสิกวิดีโอของพี่เบิร์ดเนี้ยนะคะเขาก็เลยแอบเอาเทปเนี่ยในซัมเมอร์เอาเทปเนี่ยไปให้พี่อาร์ตพี่ดนฟังแล้วเอารูปกี้ที่เราถ่ายด้วยกันที่นู่นไปให้ดูอะไรเงี้ยเขาบอกเออเดี๋ยวกี้กลับมาซัมเมอร์ให้กี้เข้ามาหาเราที่แกรมมี่หน่อย
อืม อืม อืม
พอพอเข้าไปปุ๊บ
แล้วตอนนั้นเรียนปีอะไรละ
เขา จบเพิ่งจบพอดีค่ะจบพอดี
อ๋อ ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบยัง
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เออ
ก็อายุเยอะ <laughs> แบบว่า คนก็คิดว่ากี้แบบเริ่มตอนสิบแปดอะไรเงี้ยเพราะว่า look
อ๋อเพราะหน้าเด็กหน้าเด็กมากตอนนั้น
look มัน look ไงคะก็
อืมอืมอืม
แต่จริงๆแล้วเรายี่สิบสี่แล้วอะค่ะเราเรียนจบแล้ว
ยี่สิบสี่คือแล้วอยู่ที่อเมริกาก็ตั้งแต่สิบเจ็ดสิบแปดก็ยาวมาเลย
ยาวค่ะ
ก็คือเรียนทางด้าน art เนี่ยเหรอฮะ
art ค่ะ
เรียนอะไรบ้างอะ
เรียนศิลปะค่ะ painting ปั้น
อ๋ อ อืม
แล้วก็แบบ portrait อะไรพวกนี้ค่ะ fine arts ค่ะ
อืมอืม อืมอืมพอยังไงพอเขานัดเข้าไปก็เข้าไปเลยเหรอคะ
ก็กลัวมากบอกมามีว่า
กลัวมากแต่เข้าไปนะเนี่ย
กลัว กลัวจะทำอะไรยังไงดีเพราะว่าเราเราไม่นึกเราไม่เตรียมไงคะแล้วกี้มาได้สองวันเขาก็แกรมมี่โทรเรียกให้กี้เข้าไปแล้วแบบกี้ก็ฮะ
เออ
แต่ต้องไปไงอุ๊ยต้องไปสิอย่างเงี้ยแล้วก็เดินเข้าไปแล้วไปกับมามี่อย่างเงี้ยแล้วไปนั่งนั่งอยู่ที่ล็อบบี้คือแบบนั่งนั่งที่ร้านกาแฟก่อนอะไรเงี้ยทำใจก่อนใช่ป่ะ
เออ เออเออ ตอนนั้นแกมี่ย้ายมาอโศกยัง
อยู่ซิมิก
อ๋อโอเคอ่าอ่า
ค่ะย้ายแล้วแล้วก็แบบแบบทำกินมะนาวดื่มมะนาวอะไรนะแบบให้คอโล่งๆคือผิดหมดเลยอ่ะคือแบบ
เตรียมตั้งใจจะไปร้องอะเนี่ย
เออแต่เออเออแบบโอ๊ยทำยังไงดีแล้วแบบคนเยอะเต็มไปหมดอลังการมากใช่ไหมคะตึกก็ใหญ่คนก็เยอะอะไรเงี้ยพอกี้ขึ้นไปแล้วแบบเขาก็แนะนำ
อืม
แนะนำแต่ละคนกี้ก็จะเป็นลมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบนี่ <laughs> นี่นิติพงษ์หอนาคกี้ก็เออ <laughs> เพราะว่ากี้จะรู้หมดว่าใครเขียนอะไรเราชอบดูเครดิตไงคะว่าใครเขียนอะไรสุลักษณ์สุขเสวีโอ้
อืม อ่าฮะ
my god แล้วก็เอ่อใครอีกอะ
อ่า
เอ่อพี่แว่น
พี่แว่น
พี่แว่นที่เขียนเพลงแดนซ์ทั้งหมดของพี่ตีนาอะไรพี่นัท
อ่าอ่าอ่า อ่า
พี่นัทเอ่อที่เขียนเพลงทั้งหมดของพี่มิ้นท์มาริวันคือกี้จะรู้หมดว่าใครเขียนอะไรอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อ่า ก็คือก็คือก็คือไปวันแรกได้เจอบรรดานักเขียนเพลงแล้วและเจอคุณไพบูลย์ไหม
ทั้งแก๊ง หมดเลย ไม่เจอ
พี่เล็กบุษบา
ไม่ไม่เจอยังค่ะ
อ๋อยังไม่เจอเจอพวกนี้ก่อน
ไม่ แต่กี้เจอคนเขียนเพลงและคนแต่งเพลงพี่โอม
โอมชาตรี
ชาตรีพงษ์สุวรรณคือกี้เจอ ผู้คนเหล่านี้นี่กี้ตื่นเต้นยิ่งกว่าเจอนักร้องอีกเพราะว่าเราเราติดตามผลงานเข้ามาตลอดนะคะสีฟ้าพี่นิ่มอย่างเงี้ยโอ้เป็นลมอีก
อืม อ่า อ่า อ่าพี่นิ่มก็เจออ่า
ก็ตื่นเต้นมาก
หลาย หลายเป็นลมเลย
<laughs> คือแบบว่าตาย
แล้วแล้วแล้วคุณแม่ยังไงฮะคุณแม่ว่าไงบ้าง
อ๋ออยู่เงียบๆอยู่เข้ามุมแล้วทีนี้คุณแม่เข้ามุมแทนเพราะว่าเออปล่อยเราปล่อยเราให้เรา
คุณแม่เข้ามุมเข้ามุม อืม แสดงว่าชีวิตแสดงว่าชีวิตเอ่อชีวิตเราเนี่ยถ้าพูดถึงช่วงวัยรุ่นจริงๆเป็นมาเป็นช่วงที่ กำลังจะได้ทำเพลงมากกว่าใช่ไหมแล้ววัยรุ่นที่อเมริกาเป็นยังไงอะ
ใช่ค่ะ
เราใช้ชีวิตวัยรุ่นแบบไหนตอนนั้น
เที่ยว
พูดเบาๆเที่ยวเที่ยวเขาบอกแล้วไงว่าเที่ยวลองค่ะลอง
<laughs> ก็บอกแล้วไงว่าเที่ยว <laughs> อันนั้นแค่วันเสาร์นะที่ไปสองที่อ่ะ
ฮะ
มนเทียนเอสกานั่นแค่แค่วันเดียวนะวันเสาร์
อ๋อนั่น อ๋อนั่นก็เดือนเหรอแล้ววันอื่นน่ะ
วันอื่นก็มี
แสดงว่าเป็นเด็กอะยอมรับว่าเป็นเด็กเที่ยวก็ไม่เป็นไรชีวิตวัยรุ่นนะมันก็ต้องเที่ยวสิใช่ไหม
ว้ายตายแล้ว เพราะว่าอยู่เมืองไทย
ไม่ได้เที่ยว
ลูกคนเดียวแม่แม่ไม่ให้เที่ย
เออดีมากเลยที่บอกพี่พี่จะได้ไม่ส่งลูกพี่ไปนะ
ว แม่ไม่ให้เที่ยวไม่ค่ะคือต้องให้เที่ยวบ้างอยู่เมืองไทยเที่ยวบ้าง
ให้เที่ยวบ้างให้เที่ยวบ้าง เที่ยวบ้าง
เพราะว่าพอถ้าไปเรียนต่อเขา
ปล่อยบ้างปล่อยให้ไปดูคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตบ้างใช่ไหม
อ่าเขาจะได้
อ่า
สบายๆไม่ต้องแบบหืม
ใช่ใช่ใช่
เอา
ว่าอ่าอันนี้อันนี้ก็เป็นดีนะคะเป็นเหมือนกับว่าเป็นอุทาหรณ์ให้หลายๆคนเพราะบางทีเนี่ยไปเก็บเขาเอาไว้
อ่า อืมอืม
นะพอเขาระเบิดทีก็
อุ้ย
กระจุยเลย
<laughs> แล้ว
<laughs> กระจุย
เขาบอกแม่เนี่ยนะคะคุณแม่กี้แล้วกี้ว่ากี้ก็มีด้วยกี้ว่าคุณแม่ทุกคนจะมีเซนส์เรื่องลูก เพราะว่าเวลากี้แบบสมมติกี้จะไปเที่ยวแบบไปนิวยอร์กอย่างเงี้ยกี้อยู่บอสตันใช่ไหมกี้จะไปนิวยอร์กไปแบบสามวัน
แอบเที่ยวแล้วแอบเที่ยว
แอบแต่ไปสามวันอย่างเงี้ยพอเปิดประตูแก๊ก จะออกจากบ้านอย่างเงี้ยแม่โทรมาทุกครั้งเลยเออ
แม่มีเซนส์
มีเซนส์แล้วแบบกี้ก็แบบเฮ้ยเราต้องรับไงก็รับโทรศัพท์มันไม่ถาม
อืม
จะไปไหน เออ
เออแล้วหม่ามีรู้ได้ไงเนี่ยอยู่ไกลกันหม่ามีอยู่ประเทศไทยเราอยู่อเมริกาหม่ามีรู้ได้ไง
เออ รู้ตลอดรู้รู้ตลอดเลยค่ะมี
เรามีเซนส์ของของความเป็นห่วงมั้ง
มีค่ะมี
แต่เขาไปใช่ไหม
ไป <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> เดี๋ยวก็โดนดุ
<laughs> แต่แต่แต่ชีวิตวัยรุ่นถือว่าสนุกใช่ไหมสนุกแต่เราก็ไม่ได้แต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรที่มัน
ดีสนุกค่ะสนุก ไม่ไม่
มันเสียหายคือความสนุกอะบางทีเด็กวัยรุ่นก็อยากอยากอยากรู้ว่าเอ้ยตรงนั้นเป็นยังไงตรงนี้เป็นยังไงเป็นธรรมดา
ค่ะ ก็ไปไปไปอยู่ในที่ใหม่ไปเรียนรู้ไปดูโลกที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเราเป็นคนอเมริกันก็จริงแต่เราใช้ชีวิตที่เมืองไทยเราอยู่ที่นู่นเราก็อยากจะไปรัฐอื่นๆไปดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กี้คิดว่าเราก็
อืม อืม อืม
มีความพอดีอะค่ะมีความพอดีแต่ก็
อืม
เยอะไปนิดนึง <laughs>
ไม่เป็นไรหรอกเราก็เที่ยวได้เที่ยวเที่ยวเที่ยว
แต่ว่าอ่าแต่เราก็หยุดไงคือเราก็เรียนรู้ไปแล้วเราก็จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือหือ
อ่า อืมแล้วไม่เคยกลับเมืองไทยเลยเหรอคะอยู่ยาวเลยหรือกลับมาทุกปี
กลับทุกปีค่ะกลับทุกปี
กลับทุกปีแต่เพ่แต่เพิ่งมาปีสุดท้ายเนี่ยที่ได้เข้ามาที่แกรมมี่
เข้าที่แกรมมี่แล้วก็อยู่เลยค่ะ
อืม อืมแล้วเคยแบบว่าเคยทำอย่างอื่นก่อนไหมเคยถ่ายโฆษณาถ่ายแบบร้องว่า
อยู่ ถ่ายโฆษณาตั้งแต่มมมอุ้ยบอกเป็นมแล้วนะปมสี่ก็คือปสิบเกรดสิบป่ะ
เฮ้ยปสิบอะไรเนี่ยไปไหนมีปสิบที่ไหนล่ะ
ปสิบ <laughs> เดี๋ยวนะปีสิบเอ้ยไม่ใช่เกรดสิบน่ะ
เอ้ย อ๋อเกรดสิบอ่าอ่ามสี่ใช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 ่เออ
ก็คือมสี่ ค่ะอือฮะ year สิบ
ก็เอออ๋อตอนตั้งตั้งแต่อยู่อยู่ร่วมฤดีก็ไปถ่ายแล้วถ่ายอะไรอะฮะ
ค่ะ รูมดี ค่ะ เยอะมากโฆษณาตอนนั้นค่ะตอนนั้นฮอตมาก
อ๋อจริงเหรอ อ๋อแสดงว่าเป็นฮอตคือฮอตตั้งแต่วัยรุ่นเมืองไทยแล้วสิ
ทำงานมาทำงานมาตั้งแต่สิบห้าค่ะ
เอาเหรอไม่เห็นบอกเลยอ่ะพี่ก็ไม่รู้นะเนี่ยจริงเหรอทำอะไรบ้างอะทำอะไร
ค่ะ เหนื่อยมากเลย เลิกเรียนเสร็จก็จะไปถ่ายแบบถ่ายโฆษณาแล้วก็ไปเหมือนกับไป screen test ไว้เยอะอะค่ะไปอยู่โมเดลลิ่งอะไรก็ไม่รู้เขามาเจอแต่เราที่โรงเรียนอะ
เขา
นึกออกไหมพวกแมวมองอย่างเงี้ยอุ้ยเฮ้ยหน้าลูกครึ่งมาจับเซ็น
นึกออกนึกออก อ่าอ่าอ่า อ่า รุ่นคุณนี่เยอะมากเลยอะรุ่นนิกกี้แถวๆนั้นอะ
ใช่ พิมพ์สอนย่า
พิมซันยา
อะไรพวกเนี้ยค่ะเยอะ
มีใครอีกอะโอ้โหเยอะเหมือนกันเยอะเยอะนางแบบตอนนั้นตอนนั้นลูกครึ่งกำลังฮิตมาก
เยอะค่ะเยอะ ตอนนั้น ใช่ตอนนั้น
ฮิตจริงๆอืม
ลูกนั้นกำลังได้อยู่อะไรเงี้ยแล้วไปไป
อืมอืมอืม
screen test ไว้เยอะแล้วอยู่ดีๆไม่เคยค่ะแล้วอยู่ดีๆก็แบบอยู่ดีๆก็แบบ
แต่ไม่เคยไปเข้าเกี่ยวกับเรื่องเพลงเลยนะไม่เคย อ่า
ได้ได้หมดที่ไป screen test มามันก็ได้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 อะไรเงี้ยค่ะเป็นเป็นสิบเลยอะ
ได้เอ่อมีอะไรบ้างโฆษณา เหรอ
คอเกต กับพี่หนุ่ยอัมพลลำพูนเต้นเต้นแบบอยู่แบบแล้วเต้นอยู่พี่หนุ่ยบอกขอเต้นขอขอเต้นหน่อยได้ไหมครับอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เขาก็หมุนกี้แล้วกี้หัวหยิกหยิกคิ้วเยอะๆอ่ะเออน่ะแต่งหน้าแบบจัดๆอะค่ะนั่นนะคะนั่นกี้นะ
อ๋อเหรอ อ๋อพี่จำได้ละจำได้ละเอาหมุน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 เออ เออเออ เออเออเออ เออ
สิบห้า
นี่เขาดูไปดูไปมีส่วนคล้ายพอลล่านะเนี่ย
พอละไหนคะ
พอลล่าเทเลอร์ไง
อุ้ยดีใจจังเลย
จริงๆจริงๆเนี่ยมันกำลังมองนี่วันก่อนยังเจอยังเพิ่งเจอพอลล่าอยู่เอ้ย
อ๋อเหรอคะอุ้ยพอล่าสวยอะพี่เปิ้ลขอบคุณค่ะดีใจ
มีส่วนคล้ายๆ คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆบางมุม <laughs> บางมุม
พี่จบจบแค่นั้นก็ได้นะว่าคล้ายพอล่าก็พอ
ขอโทษขอโทษ โอเค โอเคโอเค
มุมไหนอะจะได้หันหันให้กล้อง
เออข้างๆเนี่ยเออ อ่ะอ่ะอ่ะเอาคอเกตกับหนุ่ยอัมพลแล้วมีไหนอีก
เออค่ะ แล้วก็มีโฟมอสมีฟูจิ
อืม โอ้เยอะนะเนี่ย
มีสกรูเปิลมีสบู่มีอะไรเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
โอ้ เก็บตังค์ได้เยอะแล้ว
ขนมครีมเคิร์มอะไรแบบเยอะเยอะค่ะเยอะ
โอ้โห แล้วตอนนั้นไม่มีใครมาชวนไปโอ้ถ้าเป็นยุคนี้ถ่ายเยอะขนาดนี้ไปเล่นหนังเล่นละครเป็นแบบน้องยาย่าณเดชน์อะไรนั่นละน่ะ
ไม่มี นั่นน่ะสิไม่มีอะ
ไม่มีละครละครอะไรเลยตอนนั้นละครยังไม่มาบูมขนาดนี้
ไม่มีค่ะ แล้ว ใช่แต่ว่ามีมีโซนี่มาโซนี่โซนี่คุณพีเตอร์กันรู้จักใช่ไหมคะนั่นเขาเขา
พีเตอร์การรู้จัก นั่น
แหมเขาก็เรียกกี้กับแก๊งในในร่วมฤดี เพราะเราร้องเพลงกันที่โบสถ์ใช่ไหมคะเขาก็เอากี้เนี่ยไปที่โซนี่แล้วก็บอกว่าโอเค
อืม
เดี๋ยวจะมีโซนี่ออสเตรเลียมา มามาลองฟังดูถ้าชอบเนี่ยจะ sign อยู่กับโซนี่เลย
อ่ะตอนนั้นยังอยู่ร่วมฤดีอยู่เลยเหรอ
ยังอยู่ค่ะยังอยู่ร้องเพลงก็งั้นๆนะคะ
อ๋อ อ่าก็เลยเล่าข้ามไปถึงอเมริกาด้วยนะ
เออเออไม่แต่
ลืม
เพิ่งนึกขึ้นได้ไงเออแล้วแบบ
เอาเหรอ เข้าใจอะนะอายุอะนะ
เมื่ออายุมันไป <laughs> ความจำไม่ค่อยแบบมันมาไปไปอย่างเงี้ย แต่ยังไม่ร้อนร้อนหนาวหนาวๆนะ <laughs> พี่เปิ้ลเสร็จแล้วนะเขาก็บอกว่า
อ่าแล้วไงต่อ อ่า
โอเค ก็มากันเต็มเลยฝรั่งเต็มเลยนะ แล้วก็ให้ฝึกเพลงนี้เป็นเพลงแรก
อืม
แล้วตอนนั้นกี้ก็ยังร้องไม่เพราะมนเทียนเรายังไม่ได้คาราโอเกะกันเยอะ เราก็ยังร้องเพลงงั้นๆน่ะ แค่ในโบสถ์ใช่ไหมคะ
เออ
เพลงแรกที่เขาให้กี้ร้องต่อหน้าผู้คนของโซนี่จากประเทศอื่นเนี่ยออสเตรเลียเนี่ยคือ Vision of Love ของ Mariah Carey
อ้าว
แล้วมันได้ไหมล่ะนะ
แล้วได้ไหม
ไม่ได้
เหรอ แล้วทำไง
ยากมาก
แล้วก็บอกเขาว่าไม่ได้
เขาก็ไม่เอาเราสิคะเพราะเราร้องไม่ดีมันมันเป็นเพลงที่ยากมากก็ถามพี่พีเตอร์ว่าแบบเอ่อทำไมให้ร้องเพลงนี้ล่ะคะมันยากจังบอกว่าก็ให้อยู่แบบให้มันสุดๆไปเลยอะไรเงี้ยแต่ training เราไม่มี
เออ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ก็สิบห้าอะไรแถวเนี้ยค่ะ
สิบหก สิบห้าสิบหกอ๋อ
ก็เลยไม่ได้ค่ะ ก็เลยจบ
เออเออ เออแต่ก็แต่ก็ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วคิดแต่ว่าเออเป็นประสบการณ์เป็นส่วนหนึ่ง
เป็นประสบการณ์เราไม่ได้หวังอะไรเพราะเพลงมันร้องไม่ได้อยู่ดีอะ
อืม อืมแล้วไปร้องประกวดประกวดไหมไปร้องประกวดประกวดที่อื่นไหม
ไป ไปไม่ถึงอะ ไม่เคยค่ะไม่เคย
ไม่ร้องเลย เออนั่นก็ไม่ได้ร้องเลย
ไม่เอาไม่เคยกลัว
เออก็ปะมาแต่แบบว่าอืมอะไรนะ
ล่าเริงล่าเริงชิวๆ
ร่าเริงร่าเริงถ่ายนู่นถ่ายนี่
ค่ะค่ะ
อืมแล้วก็ไปอเมริกา
ค่ะ
อ่าหลังจากนั้นก็กลับมาเจอทางแกรมมี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ พอตอนที่เราร้องคาราโอเกะเยอะๆแล้วมีคนส่งรูปเราไปแล้วจะให้เราไปเจอแกรมมี่แอบฝันบ้างไหมอะ
ฝันคิดแล้วด้วยว่าจะใส่แต่งตัวแบบไหนเอาแนวอะไรฝัน <laughs> แผนไม่ใช่ฝันอย่างเดียวอะคิดคิดคอนเซปต์ให้เขาเสร็จเลยบอกบอกพี่ดีบอกที่ในห้องประชุมนะ
เออเออ เออ
เต็มอยู่กันเต็มแบบว่าโต๊ะใหญ่มากแบบว่ามีแต่คนใหญ่คนโตในวงการเพลงใช่ไหมคะเขาก็ถามว่าอยากเป็นแบบไหนกี้ก็เอาละตอนนั้น Golden Eye เพิ่งออก Golden Eye พี่ตินารู้ว่าเธอเธอเธอ
เออ เออ
รู้ว่าอะไรนะนะแล้วก็ชุดแบบนั้นนะคะกี้ก็ให้เลย reference
ยังไม่รู้เขายังไม่ฟังส่งฟังเสียงเลยเหรอฟังเสียง
<laughs> ฟังแล้วเอาแล้วรับแล้ว
อ๋อเหรอ
รับละเออ
ต้องร้องอีกไหมต้องร้องให้อีกให้ฟังอีกไหม
ร้องอีกค่ะร้องร้องก็มีเอ่อมาริขอเพียงที่พักใจก็ก็เซ็นแล้วหูร้องขนาดนั้น
อืม อืมอืมอืมก็ร้องไป อ๋ออ๋อแสดงว่าจะเริ่มทำแล้วจะเริ่มทำแล้ว
แล้ว พี่เปิ้ลเขาก็บอกก็เลยตอนนี้มานั่งคิดกันแล้วเอาแบบไหนกี้ก็เอาละเอาคริสติน่าเอาแต่งตัวแบบนี้
อืม
เอาเพลง dance เอา dance มีท่า
เออ
ทุกคนบอก no
เหรอ
<laughs> อืมพี่ดี้บอกกี้เป็นคนไม่สวย
ใจร้าย
อ้าวแต่มันเรื่องจริงเขาทุกสิ่งที่เขาพูดอ่ะ
เมื่อกี้เพิ่งบอกเหมือนพอล่ากันอยู่เลย
มัน อะไรนะ
เพิ่งบอกเหมือนพอล่าอยู่เลยเนี่ย ไม่สวยได้ไงก็เหมือนพอล่าอยู่เลย
อ๋อ เพิ่งจะเหมือนมั้ง <laughs> ตอนนั้นบอกเพราะตอนนั้นกี้ผมสั้นไงเหรอกี้กี้เป็นคนไม่สวยแต่กี้น่ารัก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าจะแต่งตัวให้ยูสวยเนี่ยไม่ได้มันไม่จริง มันต้องเอาความจริงของยูออกมาแล้วเขาก็ศึกษาเราไปสักพักเออมันโกะนี่หว่า
อ๋อ
เออมันเดินเตะนู่นเตะนี่ซุ่มซ่ามอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออเป็นกระโปโลไปแล้วกัน
อ๋อ
กระโปโลแปลว่าอะไรพี่เออเป็นอย่างเงี้ยไม่รู้
อ๋อตอนนั้นรู้ยัง อ๋อ
ก็เป็นอย่างเงี้ย
ภาษาไทยก็อาจจะไม่ได้แบบแตกฉานมาก
คือกระโปโลกี้ไม่รู้ว่าคำนี้แปลว่าอะไรอะค่ะเพราะแบบเอาแบบเอาแบบเนี้ยแบบเนี้ยอืม
อืม อืม
แล้วก็ชุดแต่งตัวแบบไหนก็เอาแบบกระโดดกระโดดได้อะไรเงี้ยก็เป็นสไตล์ออกมา
อืมอ่านี่คือจุดเริ่มต้นงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อถึงการเข้าไปอยู่ในวงการเพลงเข้าไปอยู่ในแบบเต็มๆเลยอะแต่ละชุดแต่ละชุดทำงานออกมาแล้วเป็นยังไงได้ดั่งใจไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ